ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม เอามื้อนี้ทีมงานมหาเฮงเดินทางมาเนาะ เดินทางมาที่ สวนเนาะ กลับมา เบิ่งบรรยากาศครับผมอยู่ทงไฮทงหน้าครับวันวันนี้เนาะ มาเบิ่งสวนมาเบิ่ง ไผ่มาเบิ่งกล้วยที่ปลูกไว้ เนาะ เอาบรรยากาศแจ่มใสพี่น้อง วันนี้บรรยากาศแจ่มใสมาก อากาศดีพี่น้องแต่ว่าอยากฮ้อนแน่ เนาะ เอา วันนี้แอดมินเดินทางมาตามแนวทาง เนาะชุดวิ่ง ขาดปัดครับผมเนาะ เพิ่นมาแล้วพี่น้อง เพิ่นได้มาแล้ว ที่สำคัญมาเบิง ว่าได้ตัวใดมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เนาะ ก็มารอ ติดตาม รับชมรับฟังนำกัน เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังเดินทางมา เนาะสำหรับวิ่งขาดปั๊บเด้อพี่น้องเด้อ เอาใครที่ แนวทางลาวพัฒนา
เมื่อคืนนี้แปดเก้าแตกตึ้มพี่น้องโอ้มีคน
อ่า ก็ add ไลน์เข้ามาได้อพี่น้องเด้อ
แปดพันแปดพัน
add ไลน์เข้ามาได้เลยเนาะสำหรับผู้ใดอยาก
โอ้ เอาไปหยอดแต่แบบนี้แหละกันยังมา
ติดตามแนวทางลาวพัฒนา
เอาไปคืนแล้วไปใช้ยุ่มหลุม
เขาซ่อนเลยได้วันพุธกับเขาเนาะ
ไปนั่งกันนั่งน้ำลำไยคนลำไย
วันพุธก็เข้า วันพุธก็เข้าวันศุกร์ก็เข้า
เขาไว้เรากับเรา
อื
เออมันมาเข้ากัน อ่ะสวัสดีค่ะ
ม อืม เอาสวัสดี
โอ้บรรยากาศ สีเฮ็ดอันนั้น
อาจจะ ปลอดโปร่งพี่น้อง
สีเฮ็ดอันศาลาหน่อย
อ่า
ให้วิ่งขาดปัดมานอน คัดสันดีๆ
<laughs> ว่านอนเออ
มือสันมันดีก็ให้เรามาผูกเปนอนเอาห้าได้สามตัว
เออ เออ
เป็นเขาท่าว่าจะว่า
เอา ว่าหันกัน มาปลูกนี่เด้อล่ะเมื่อนั้น
ปาดเออเมียนเมียน
อันมันมันเหมือน
เลขขึ้นขา
ขึ้น
นี่ขึ้นขาเจ้าเมีย
บ่บ่ขึ้นอัน
เฮ้ย
อันบ่ขึ้นตอนนั้นว่านบ่
เออ
อ่ะ
ไปซื้ออันที่แรกซื้อบ่หลายเด้ไปไปซื้อนี่ อันสามเก้ากับอันสี่ศูนย์สามเก้าซื้อห้าสิบห้าสิบ้
โอ
<laughs> เพิ่นบอกเรื่อง
เล่าแนวทางเล่า
เล่า เข้าตรงๆเลยพี่น้องเนาะ
เออแปดเก้า
วันศุกร์ที่ผ่านมา
นี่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 
อ่า อืมเข้าตรงๆเลยเลยพี่น้องเนาะ
มือขึ้นนี่ผู้ใดมีโชคมีหมานำบ่พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี มีคนเห็นแน่บ่
อ่า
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 เบิ่งเบิ่งเห็นบ่เบิ่งเห็น
อ่า
นี่
เออผู้ใดกะ
แปดเก้า
อ่า
แอดมินเจ็บระบายสีผมมือขึ้นนี่
อื
นะ
ม
เอาอย่าเบิ่งซื่อๆนะพี่น้องเด้อเห็นบ่นี่
อ่า เอาพี่น้องเนาะผู้ใดอยากโชคอยากบ้านกะ
กดติดตามไว้
กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าเก้าก็วิ่งวิ่งเก้าก็เข้านะ
อ่า
แต่ว่าเลขตัวเดียวเพิ่นบ่ทันได้หลุดจักเทื่อ
อ่าเลขวิ่งเขา
อันนี้คือมือขึ้น
เขาทุกงวด
แต่ว่าคลิปนี้เป็นของรัฐบาลไทย
ครับผม
พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตาม
อ่าเอาอย่ามาสับสนนะพี่น้องเนาะ
เออ
เอาเมื่อนี้มาติดตามรัฐบาลไทย
วันที่
อ่า
แนวทางวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแนวทางของวิ่งขาดปัด
อ่า อืม อ่า
ชุดต่องวดไปมากแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดมินหาก่อน
อ่าชุดต่องวด
จ้า
ก็คือหลังจาก ออกไปทั้ง
ออกสามศูนย์นี่แล้วเต็มเต็ม
บน ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ทั้งสามศูนย์ทั้งเรียกขึ้นขา
เรียกขึ้นค้านี่แหละพี่น้องนี่นี่เพิ่นมามาปลูกกล้วยพุ่นน่ะเนาะแม่นบ่
<laughs> มาปลูกกล้วยอยู่หมองนี้แหละ
ปลูกกล้วยผู้เดียว
ขั้นหยับหยับไปเลยก้มลงไปเบิ้งโตแดงจึงคืงอยู่
หกศูนย์สอง
หกศูนย์สอง
มันขึ้นอีกว่าหรอบางนึงหัน
ฮะ
ขึ้นอีกว่าเรียกขึ้นค้าวะ
มีไปมีไป
บ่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 
บ่ขึ้นโอ้มันนี่บ่ขึ้นพี่น้อง
โอ้เพราะอะไรมาส่วนอยู่ติ
มันนี่มาซุ่ม
<laughs> เอามือนั้นเรียกขึ้นขายดีเพิ่นว่าหกศูนย์สอง
อืม
อ่าเพิ่น
เมื่อคืนเห็นอันขึ้นอัน
แค่นั้น
เขาเป็นสีเขาเลย
ฮะ
ลูกอันเขาว่าอันสีเขาอันสีเขาเปียกไหมลูกประกันนั่นละลูกไส้บันละลูกแฝดน่ะ
อ่ะ
ขึ้นรถของเขาเนี่ยเขาอันเฮ็ดอันเขาเฮียมันไหมดังมันไม่ได้อันเขาเต็มดังโอ้ด้วยจะลูกกูถอยตายไปกัน
อืม
อืม
มันคิดรถของเขาเนี่ยนั่นมันมันทำไม่ดีเนี่ย
โอ
อืม้ วัดแม่บัดนี้กินเป๊ะ
เมื่อไหร่คิดผิดเด้อเอาเอานี้เอาเอานี้เด้อ
โอ้ย เออมาไหมบัดพี่น้องมาไหม
ฮะ
เอาเอาคิดผิดคิดผิด
เออมันด่วนมันด่วน
คิดผิดเอาเอาที่เก่าแล้วมันที่เก่าแล้วมันก็ที่เก่าแล้ว
มือมือต้องวด
โอ้เอามันกันเต็มเต็มเต็มเลยพี่น้องมันจัง
เอานี้เอานี้ละเอานี้เอานี้ละเอานี้ละที่ตัวนี้ละ
จะได้เห็นกันชัดเจน
อ๋อ
ที่ตัวนี้ละ
อ่าเดี๋ยวจะเขียนให้ใหม่มันฝ่าวได้เพิ่นว่า
อืม
โอ้แต่ว่าสีเก่ายังอยู่คือเก่าบ่นี่
คือเก่าตัว
อืมเพียงแต่ว่า
อืม
ที่ตัวนี่แหละ
ไม่ไม่ไม่ตัววิ่งเนี่ยเปลี่ยนเหรอเป็นห้าจากอันนี้แล่นเจ็ด
อ่า
เขียนไม่ไปหากันเลย
อ่าเป็นห้าอ่าเดี๋ยวจะเขียนพี่น้องอันนี้ต้องหวดด้วยนี่พี่น้องมึงดีๆ
อืม เอามาเบิ่งนำกัน
เก่ามันก็ถือเก่าแล้วมันก็เก่าแค่ที่เก่าแล้ว
อืมแต่ว่ามันเลือดมือได้มื้อนั่นที่เพิ่นว่าน่ะมันเลือด
อืม อ่าวันนั้น
คิดผิดคิดผิด
วันวันที่สามสิบเอ็ด
คิดผิดคิดผิดคิดผิด
อืม
เอา
อืม
สาวแห้งหมด
เออมันเปล่า
<laughs> เอ่อ
ดีใจหลายสามศูนย์แตก
เอ่อเรื่องอะไรเขาก็คือเป็นที่ไปที่มาของวิ่งขาดปัด
แต่ว่าเก่านี่นะเก่านี่นะเตะ
เออ
ฮะ
เตะทีมก็ไม่บ่ทีมมันนี้เด้อ
โอ้เก้ายังไม่หนี
อืม มามีเอาจังๆได้เก่านี่
เอาเอาจังๆเลยเนาะ
โอ้งวดนี้เก้ากับ
เก่านี่เอาเอามาแทนศูนย์เก่าน่ะ
เก้ามาแทนศูนย์
เก่าแทนศูนย์เลย้
โอ เตะเตะกับบ่หนี
เตะก็มาหนี
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ไงเลยบาทเนี่ยเอาไม่แล้วเดี๋ยว เอฟ ซี บ่เห็น
โอ
บั
้
นี่นี่เอานี่นะ
ดเลขว่าจังกี่
ฮะ
มาฟังหน่อยเนี่ย
นี่ยังเนี่ย
มันก้อนเนี่ยมันเอาศูนย์หามาจะบ้านมันเนี่ยก็ไม่ก่อกันสามศูนย์มา
อืม
อืม
มันมันเก่าไปนี่นี่ศูนย์ศูนย์มันเก่าแล้วเนี่ย
ฮะ
ถ้าก้อนเนี่ยเอาศูนย์มาศูนย์หามันมาศูนย์กันตัวสามศูนย์มันมีมันมาคู่ไปถือมันนี่เป็นเก่าไปนี่เขามีสามตัวน้องเขา
อืม อืม โอ้ถ้าใครชอบเก้า
อืม
อ่าถ้าวิ่งเก้า
เขามีเก้าศูนย์เก้าห้าเก้าเจ็ด
นี่เก่าแต่ว่าเดี๋ยวนี่เป็นหา สามคู่ของเขาเนาะ
อืม
ทำให้เขาตรงกันเอาเขาเมื่อเขาเขาหาบ่เขาเกี่ยวกับมี
โอ้
อืมอ
บ่มันจะให้เขาละ
ืมนี่พี่น้อง
อื ม
เขียนเขียนเขียนมึงไหม
อ่า
อืม
เดี๋ยวอันนี้สิเขียนชุดนี้ก่อน
อ่า
มาฟังมาฟังสิดอกมาฟังฟังสิดอก
เออ
โอ้ถ้าเก้ามาถ้า
สามงวดนี่
ถ้าเก้า
เก้ามา
เก้าหามันก็มันเก้าหาเก้าเจ็ดเก้าย่ายแล้วมันเอา
อ่า
อันนี้
เออ
กันว่าหากับเก้าน่ะ
วันที่สาม
คือจังหวัดว่าหันเพิ่นไปเอาสูตรมาเนาะเพิ่นไปเอาแนวทางมากกะ
สามศูนย์นี่ศูนย์สามเจ็ด
มีสามศูนย์มีเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดเก้าตัว
อืม
อืมศูนย์เด็กเก้าตัว
มีตัวเก้า
หาตัวมาถือก่อน
อ่ามีตัวเก้าโอ้เลขหาตัวกับแม่นเนาะ
เลขห้าตัวเนี่ยได้มาไป
หาตัวแม่นถือมันปีนึงปีสามสามปีนึงปีปีปีไก่มันปีไม่ปีสามเที่ยวเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไปแรกมันเลย
ปีหนึ่งผิดสามเทือ
อืม
พ่อที่แบบสามเที่ยวไม่ถูกใจเลย
ปีหนึ่งผิดสามครั้งเลขห้าคู่
ถือถือสามผิดสามมัน
อ่า
ถ้าได้เราได้อาจจะลงให้พี่น้อง
บ่หาจังเลย
อ่า
เลขห้าคู่เพิ่นว่าปีหนึ่งผิดสามเทือ
อ่า
เมื่อกี้มันเป็นตัวกลับแอดจำได้อยู่มันเป็นศูนย์สาม
อ่า ครับผม
สามศูนย์เลยถ้าคนเอาเอาศูนย์สามซื้อมันกับห้องครับผมไหม
โอ้เจ้า โอ
โอ
มาครับผม้ไหม้
เลขมาสามศูนย์
เจ้าได้สามศูนย์มาเจ้า
เมื่อสามศูนย์ศูนย์สามก็กลับเขากลับไหม
โอ
อ่าอ่าอ่า
หลายตัวแม่กลับบอกกลับบอกตัว
้
อืม
แต่แอดเขียนให้เนี่ยเป็นศูนย์สาม
กลับไปมันเลยแหละ
<laughs> เออ
คือเด็กเล่าเลยกันแหละ
เลขห้าคู่
ที่กลับกลับไปวันเลยที่กลับบอกมา
อืม
อืม
กลับเอาได้อพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขมีสำนันหนึ่ง
แมน พิจารณามึงเอา
แต่ว่าอันนี้คือ
เอาหา
ของแท้ว่าเถาะนี่
เอาหาเลยเอาหาเลยเอาหา
อันนี้เอออันนี้คืออันของวิ่งขาดปัด
อ่าของ
เพราะว่าตองหวดเพิ่นว่ามันมันเดี๋ยวนี้วันที่มันเฝ้า
มันฝ่าแห้งพด อืม
อ่า
หรือว่าจะมาชุดนี้ก็บ่รู้
คือเก่าเกตเก่าเกตเก่าใหญ่เก่าเกตเก่าเ
อ่า
โอ
กตก็ได้เห็นไหมล่ะ
้
เออเก่าเกตเก่า
แต่ว่านี่คือ
อ่า
เก่าเกตเก่าล่ะ
ฉบับเต็ม
ครับผม
เอา
เอาพี่น้องเอ้ย
เกตเก่าเกตเก่าใหญ่มันเก่าบนล่างเก่ามันคือเก่าเนาะ
ตะลงให้ตองวดกับคนว่ากะ
โอ้
เกตเก่า
ยังบ่ทันเห็นอยู่ก็มี
แมนยังบนยังไม่เห็นเลย
อ่ายังไม่เห็นเลยเนาะเพราะว่าเพิ่น
เอา
ให้มาแตะตองวดเลย
วิ่งห้าเนาะ
อ่า
ตรงนี้ยังเลยพี่น้อง
เอาแนวทางรัฐบาลไทยได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ เอาชัดๆเลย
เนาะ งวดประจำ
เอาอันนี้ไปเอาหาเก่าก็ได้หาเก่ามากเอาซับซับตัวละหาเก่าหา
โอ
ซี่ตัวละ
้
อ่า
ย่างซี่ก็ได้ไปเอาเอาเก่าซี่เก่ากันไว้ตัวนั้นนะนั่นน่ะ
อ๋อ
อ่า
เก่าเก๊กมีเราเก๊กมีเราหมด
อืม
อืม
หากับเก่าพี่น้องจัง
เดียวกันเก่าเลยล่ะก็หาเก่าเก่านะ
อืม
เอาเขียนไว้แต่ว่าตัวเก่งเพิ่นคือหาพี่น้อง
อ่า อื
ชัดแจ้งแดงแจ๊ะ
ม
เก่าคนนี้เก่านะเก่าที่เลย
วิ่งห้าวิ่งเก้า
อืมไม่มีเสีย
อืม
โอ้
จับคู่ชุดสี่หางเหมือนเดิมนี่นะ
นี่แหละชุดนี้แหละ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 
นี่นี่นี่บ่โอ
ฮะ
แหละแหละ
้
เอาซี่ตัวละ
เนี่ย
อืม
เอาสี่ตัวพอ
กันเก่าเก่าเก่าซี่ตัวนี้กันเก่ามั้งเนี่ยนี่นี่นี่นะเก่าเนี่ยเอาที่ใส่แล้วเก่าเนี่ย
อืม โอ้
เนี่ยเนี่ยคนนี้ไม่ใช่ตัวนี้ นี่แหละ
เออก็จะเป็นที่เก่าอยู่นี่
อืม
เออก็นี่
อืม
อืมนั่นแหละนั่นแหละซี่ตัวน่ะ
อืม
อืม
อยู่หันแล้วมันถือแค่นั้น
ถ้าห้ามา
อ๋อ อ๋อถ้าหามาพี่น้อง
หามาซี่ตัวกันแหละ
เอาเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้นี่ถ้าห้าได้พี่น้อง
เอาไว้ไงเลย
เอ่อ
ก็ให้ฟังดูดีๆเดี๋ยวมาหาแห้งจะสรุปให้
เอ่อถ้า ถ้าใครวิ่งห้า เนาะถ้าห้ามา
ค่ะ
อ่า
วิ่งหาด้วยสิบสามหมดเลยวิ่งรถ
อืมห้าสี่อันนี้
วิ่งปะ
อ่ะ
สิบสามหมดเลย
อันนี้แปดห้า
สิบสามงวด
อืมหาสิบสามหมดแล้ว
สิบสามงวด
โอ้
ถ้าชอบเก้า ถ้าชอบเก้ามีเก้าศูนย์มันก็ตรงกันก็คือหาเก้าตัวนี้
มีสี่มีสี่วะ
อืม
อืม
แต่มีเงินสิบไม่บาทหรอก
เออ
เก้าห้า
ผู้ขายเด็กกับมาคนแล้ว
เออ
<laughs>
เก้าเจ็ด
โอ้
เขาเจ้าถือรางวัลที่หนึ่งบ่ไอ้
ผมมี
ปาโทสิบสองล้าน
เออคนขายลอตเตอรี่กับมา
พูดคนขายลอตเตอรี่ก็มาพอดี
ขายคนไหนมาดิ
เออพี่น้องอยู่ข้างหน้าเห็นว่าเพิ่นผ่านมาพุ่นขายลอตเตอรี่
ทางท้องหน้ากับมาพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เพิ่งแผงลอตเตอรี่แล้วพุ่นเงินล้าน
ถึงสิบสองล้านเตี้ย น้ำแผงน้ำเจ้านี่บ่
ของเจ้าค่ะมันมีสิบสองล้านจะแบกมาได้ที่
โอ้ <laughs> ว่าไม่ใช่แผงน้ำเจ้านี่สิบสองล้าน
โอ้บรรยากาศพี่น้องเมืองรถ
เออ
นี่อยู่สามกว่าเจ็ดดิ
ยัง นำมาพ่อยอยู่พี่น้อง
นะสามกว่าเจ็ดนี่ก็ดี
อ้าวดูเต็มๆเอามาให้สรุปให้
อ่า
นะคะเพราะว่ารอบนี้เอาแขนแขนเลยมาเอง
อ่า
สองตัวนะฮะเก่าจบได้หมดพ่อแล้ว
อืม
เออ นี่คือชุดแท้ได้อพี่น้องเด้อ
เออถ้าใครวิ่งห้าเอาพี่น้องจะมา
โอ้ที่สิบสามสิบสามวันนี้ฮะ
โอ้อันนี้เป็นงวดที่
สิบสาม
ที่สิบสามแล้ว
สำหรับวิ่งห้า
อืมครับพี่
เออเพิ่นเคยเขามาหลายงวดนับบ่ไหวแล้ว
มีห้าเจ็ดห้าเก้า
อ่ะ
ห้าสี่ แปดห้านี่ละพี่น้อง
แปดห้าอุ้ยมีเวลาแปดห้าไอ้
อ่า เออ
ย่างครบเบิดมาใหม่
โอ
ไปสิว่อง้ให้เพิ่นนี่อันนี้เพิ่นบ่ได้ว่องพี่น้องแต่ว่าแอดมินเจ็บสิว่องให้รวด
เออ สิบสามงวดเลยเด้ชุดนี่เพิ่นว่าบ่ทันได้หลุดน่ะ
มาพี่มาพี่
แม่นบ่ อ่า ถ้า ถ้าใครชอบวิ่งเก้า
พี่อะมา
ๆกลางโคกลางป่าก็มีเงินล้านมาส่ง
เออเจ้ากระไดยังมานำ
เนาะ ถ้าใครวิ่งเก้า
เบิ่งดูพี่น้อง ขนาดอยู่ในป่า
เออเพิ่นนำเอาเงินล้านมาส่งติ
มาเก้าถือหลายงวดกันก่อนนะ
อ่า
เก้าหลายงวดเก้าหลายงวดกัน
เก้าสามงวด
เก้าก็ถือเข้ามาสามงวด
หลายงวดหลายงวดแล้ว
เอ๊ะละแปดหาเจ้าว่า
โอ้หลายงวดแล้ว
แปดห้า
เอาพี่น้องเอาคลิปก่อนเอาคลิปก่อน
ห้าแปดห้าหนึ่งแปดห้า
จะจบแล้วคลิปนี่
ข้างล่างมี
อืม
หกแปดห้าหกแปดห้า
เอาถ้าเก้ามาก็คือเก้าศูนย์เก้าห้าเก้าเจ็ดสี่เก้า
อืม อืม
โอ้ศูนย์ดังอยู่ดิ
เก้ามานี่ก็ คนผู้เพิ่นให้เก้าวิ่งมาเนี่ยคือถือหลายงวดที่กัน
หลายงวดกัน
โอ
หานี่ก็ถือหลายงวดที่กัน
้
ห้าสิบสามงวดเหรอฮะ
ปาดสิบสามงวด
สิบสามงวด
เอาติดหาเนี่ยเพิ่นถือมาสิบสามงวดเลขมีแค่นี้พี่น้อง
อืม
เก้าก็ถือมาหลายงวดที่กัน
อืม
เอากับพิจารณาเบิ้ง มักตัวใดพิเศษป่ะเพิ่นเพิ่นจะเพิ่นเน้นตัวใดป่ะ
ห้าแปดเก้าแล้ว
โอ้ห้าแปด
ห้าแปดห้าเก้า
อืม
เอามีอาจมีบนมีลางได้พี่น้องเด้อห้าเก้าเก้าห้าตรงกัน
บนล่างบนล่างแล้วบนล่างแล้ว
อืม
อ่า เอาพี่น้องเด้อ
ได้เงินล้านเมียละบ่มาบ่ายปูนี่เนาะ
แคป หน้าจอครับผมเนาะสำหรับแนวทางวิ่งขาดปัดเนาะ
อืมค่ะ
เอาตามสัตว์ละพี่น้องเนาะขอให้มีโชคมีหมานำกันครับผม
ค่ะ